โอ้มาอีกแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้ อี พี อะไรแล้วนะครับแต่ว่า พี่อาร์ตหาดทับยานะครับอำเภอพิชัยของเรานะครับก็ยังไม่เสียนะครับ ดูนะครับ โอ้โห สุดๆนะแค่ยิงขนาดนี้โอเคนะเข้าหมูกแบบสะบัดออกอ่ะ ก็ พี่บีมสู้ไม่ไหวนะครับต้องไปตาม ตามมือนอกนะครับมาช่วยกันเล่นนะครับ มาช่วยกันกินเขา มาบุกทำเสือนะครับเสือต้องขย่ำนะ กึ่งกันนะครับสมพูยาเออ กึ่งยิงกึ่งกันนะครับ นี่นะครับไอ้หนุ่มเสื้อแดงบ้านดารา ตัวตึงเลยนะถือว่าตึงสุดในโต๊ะนะครับ ดูนะครับ ว่าจะสำได บัวไหลหมูก ลูกนี้เขาน่าจะเอาชมพูนะครับ ชมพูหรือว่าดีไม่ดีเอาน้ำตาลครับ <laughs> ชมพูแน่นอนนะครับแล้วก็วนไปกินน้ำกินแดงหลุมกลางครับ บัว ดูนะครับตึงจัดนะครับ มาสไตล์เดิมนะครับไม่พูดไม่จาไม่กินอะไรกินแต่เงินเราอย่างเดียว เขาไม่กินอะไร เขาไม่กินอะไรนะครับกินแต่เงิน คนนี้นะครับตึงจัด
โอเคสิ ไม่มันก็ทิ้งได้ตัวนั้นนะ
โหลงโคตรยาก โห โคตรยากอะ ลงได้ไงวะโอ้โห
สุดจริง
ยากนะเนี่ยแม่นจริงนะครับคนนี้นะครับ เฮ้ยเขาเขาชื่อพี่อะไรนะ
ออมครับ
ฮะ
ออมออม
พี่ออม
ออมออมสิน
ออมอ๋อพี่ออม ลง แม่นนะครับพี่ออมหมู่บ้านนารานะครับ เพิ่งจะรู้ชื่อกันนะครับมากินเงินเราไปแล้วยังไม่รู้ชื่อเลยนะครับ
มันก็ต้องไปตอนนั้น
<laughs> ไอ้ลูกนี้เขาเขาคงยิงไม่ได้แหละไม่มีทางยิงเลย เขาต้องกันนะลูกเนี้ย
แล้วมันหายไป
อันนี้พี่ออมหมู่บ้านดาราครับ เจอกับพี่อาร์ตหมู่บ้านหาดทับยา เราตึงกว่านะ อยากจะเล่นเม็ดร้อยนะ
จ่ายคนเดียวเลย
เดี๋ยวดูนะครับแต่พี่อาร์ตเขาจะกันโชว์อ้าวมาโชว์
ร้อยยี่สิบเปล่า
เราเรียกว่าโชว์ลง TikTok ไปเลยนะครับวิธีการกันพี่ๆดู
หกสิบไม่ได้ก็จำจ่ายหกสิบอยู่แล้วค่า
พี่ๆดูเป็นตัวอย่างนะครับการกันที่ดีเป็นแบบไหน
ร้อยสามสิบ
เราจะเอาพี่อาร์ตหาดทับยามากันโชว์
เป็นร้อยห้าสิบ
อันนี้ผมหุ้นกับพี่เขาอยู่นะครับผมสี่สิบพี่เขายี่สิบเป็นเม็ดหก
ก็ห้าสิบ
ม้วนนะครับขาวลงโล เ
กันดีครับกันดีเอาลง
อันนี้เพื่อไม่ให้
อมก็นี่โง่ไงรู้จัก
พี่ติดผมสิบบาทติดไว้สิบบาทเออพี่ติดไว้สิบบาทดีกว่า
แล้วกับกูส่งให้หมูต้อมโง่เจ๊เจียมแน่แล้ว
สิบบาท อืม
อมเลย ไม่อมไม่สองตัวดีแล้วไม่ต้องตีมันแล้ว
อืม
ค่าเท่ากันเลยเนาะ
เยอะ
เออแพงกว่าไงกว่ายี่สิบ
อ่า อ่าอ่าเออ
แบบเอาอันนั้นไว้ไงตักไข่ไว้
โอ้ย
ใช่แต่ถ้างั้นมัน
เราเรียกว่าการเอาข่าวลงรูเพื่อไม่ให้เขายิงได้ พี่ๆดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ กลางรูไม่มีหมูกเหลืองได้หรือเปล่าเหลืองได้หรือเปล่า เหลืองได้ครับเขาจะสปูสปีดไปกินแดงได้หรือเปล่าครับ แรงเกินอีกแล้ว
ต่อหาไอ้วาว
แรงไปหน่อยนะครับ หลุมกลางเลยพี่เช็ดเข้าหลุมกลางไปเลย
นครมีคุณ
ห้าใบเองเปล่า
ขึ้นนะครับไม่เข้าก็ขึ้นนะครับโอ้โหเสียวเลย สักการาดมันไม่มีขนพี่มันวิ่ง ถ้าถ้าพี่กะน้ำหนักพอดีมันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่มันไม่มันไม่หนืดอะ ไม่งั้นมันวิ่งอย่างเดียว <laughs> พี่กะน้ำหนักพอดีมันไม่พอดีหรอก สักการาดมันโล้นไปหมดแล้วต้องกลับเผื่อหน่อยนะครับ โอ้โหเข้าหมูกเสียวจัดเลยนะครับ ขาวลงอยู่แล้วลูกเนี้ย
เฮ้ย
อ่าต้องให้ได้เยอะๆได้เจ็ดแปดพันนะมาจะผมเปลี่ยน
ไปตี
<laughs> เวลาเสียเสียสี่ห้าพันได้สองร้อยอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยนะครับ พี่อาร์ตเขาจะ จะการหรือจะสู้อะไรแบบไหนนะครับดูครับพี่ยังไงก็ได้เอาอีกทีนึงอ้าวให้อีกทีนึงครับอันนี้เล่นแบบกติกาสากลนะครับ
ตีไปแล้วจะเสร็จไหมเนี่ยพี่ต่อยตัวเนี้ย
ให้ยิงสองทีได้นะครับอันนี้
มันขึ้นมานี้ยังไม่ได้สลับเลย
พี่เขาเช็ดหลุมกลางนะครับ
อืม เนี่ยมันไม่
โอ้ไม่ใช่ครับหลุมริมครับ
มันมันทำให้เราเสียตังค์เลยพี่
โอ้โห
มันไม่ได้สลับอะไรอ่ะ อันนี้ยังไม่ได้จับอะไรเข้ามาเลยอ่ะ
ตึงจัด โอ้ยหนุ่มเสื้อแดงเราตึงจัดนะครับพี่ออมนะครับ
เราบางทีเรามีนั่น
พี่ออมหมู่บ้านดารา
เอาปลาให้นักเรียนปิ้งไปปิ้งเงิน
โอ้โห วันนี้จะเรียกมาแก้แค้นนะครับไม่รู้ว่าโดนเขาขย้ำต่อหรือเปล่า <laughs> วันนี้จะเรียกก็มาแก้แค้นนะครับรู้สึกว่าจะโดนเขาขย้ำต่อหรือเปล่า แต่ก็ไม่กลัวนะครับ ถ้ากลัวไม่เรียกมานะ เอ้ย
สู้ยันพระบิณฑบาต
อ่าสู้สู้ยันหมดครับหมดก็เลิก <laughs> หมดก็เลิกนะครับไม่หมดไม่เลิก <laughs> สู้แค่หมด <laughs> เอาโหตึงจัด
เองอะไรเองเองเขาเสีย
เช็ดไปเลยนะไม่ต้องไปเก่งเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เข้า
แกทำท่ายิ้มยิ้มคุณจิ๋มพี่จอยไปเปิดหน่อยเจมันยิ้มอะไรของมัน
มาแล้วครับ
การรู้สึกเหรอมันยิ้มอะไรของมัน
พี่อาร์ตหาดทับยา
มันติด
ว่าไง อาจืบอย่าไป อย่าไปใช้ฝีมือเต็มร้อยเดี๋ยวเขาไม่เล่นด้วยใช้ฝีมือแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์พอนี่นะครับลูกนี้เขาอาจจะ โอ้โหไม่ได้สักลูกนะครับหมดสิทธิ์ วางนุกเลยเฮ้ยวางนุกก็ยากนะผมว่า วางนุกไปเลย ยากโหแต่ไอ้หนุ่มแสดงไม่ได้เกรงกลัวเลยนะครับตอนนี้พี่ออมเอา อืมถ้าแกถูกก็เอาไม่ใช่นะครับคนละมือนะครับ เอาเห็นอีก
เห็นเหลี่ยมลงด้วย
วิ ปล่อยให้เอ้ยอย่าอย่าอย่าทำเขาอืม ไม่โอ้ยพี่อาร์ตไม่วางนุกไปเลยเมื่อกี้ เฮ้ยอืมแต่เป็นผมนะวางนุกไปแล้ว ไม่ให้เห็นเลยเมื่อกี้นะให้สะดุ้งไปเลย น้ำหนักดีนะครับ โอ้แต่เมื่อกี้นะผมวางนุกนะ เรียบร้อยอืม เออเขากลัวเขากลัวเขากลัวแก้ เพราะว่าเขาเฮ้ยพี่คนนี้แก้ไม่เก่งหรอก แต่ไอ้หมอนี่แก้เก่ง เก่งไอ้ออมสินไอ้หมู่บ้านดารานี่นะเราต้อง โอ้ยอาร์ตใช้ฝีมือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลูกเนี้ย โอ้ยยังไงมันก็ลงอยู่แล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอเอายังไงฝีมือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอ เอาแค่ลง รีบแทงเดี๋ยวลมมัดล่วง เอ้ยชมพูชมพู ใช้ฝีมือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกแปดสิบ ไอ้พี่หมดยัง
จะหมดแล้ว
ไกลแล้ว ไม่เป็นไรหมดเดี๋ยวเติมเฮ้ยเอ้ยไม่หมดหมื่นไม่ตื่นเต้น เดี๋ยวรถไปจำนำต่อ โอ้โห ซ้ำเลย หัวไก่ด้วยนะ ซ้ำเลยอะ
ดูหนัง
ไกลยังบีม ไกลแล้ว
ห้าร้อยครับ
อ่าไม่หมดหมื่นไม่ตื่นเต้นครับ
เหลือห้าร้อย
เขียวตื่นเลยแบงค์เนี้ยแบงค์ห้าร้อยเขียวตื่นเลยครับ ไม่เท่าไหร่ครับสู้กันได้
เฮ้ย สวยแล้วอ่ะ
ขาวคืนมา เม็ดร้อยเลยไหมอย่างเงี้ยเล่นเม็ดเป็นร้อย
ดี
ไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวเลย เม็ดร้อยเลยหรือเปล่า
อะไรนี่นี่
เบิ้ลเลยมานะแก๊งเราต้องมาแล้ว
ถึงเราต้องมาละ
แทงอยู่ครับนี่
เดี๋ยวข่าวเปลี่ยนอย่างเดียว
เอาเรียกพี่ ครับ
เบา เบา โหยากลูกนี้ยาก
ฮะ
ยากจัดลูกเนี้ย
กระบาล
ไม่รู้เหรอ
หยกไหมลายสอโจกกิมไหม
ไล่สอโจ๊ก สวดพี่โจ๊กพระหรือเปล่าพี่โจ๊กพระเปล่า
พระพระ
สวดให้หน่อยสวดให้หน่อยพระพระออกวิดีโอคอลมาครับให้สวดให้แก๊งเราหน่อย
ค่าเท่ากันจอย
โอ้ยแค่พระโทรมาแค่พระโทรมานะครับขาวลงไปแล้วโอ้ยพระพระโทรมาช่วยชีวิต พระโทรมาแล้วตอนนี้ ใกล้แล้ว พระโทรมาแล้ว พระโทรมาช่วยชีวิต
มันไม่มีไม่มีตัวไปแล้วมันไปจบในอันนี้ไงเรื่องของเรื่อง
ตั้ง
โอ้มึงนี่แกโทษที่โทษที่คุณ
เออพี่โจ๊กให้พระให้พรแล้วหน่อย
ร้อยหนึ่ง
ให้พระให้พรหน่อย สาธุ
กูว่าคอยจะได้หวยพระกิน
เยี่ยม
ใช่กล้วยบาทก็
เดี๋ยวจะปากใหญ่
เดี๋ยวจะบาปใหญ่
ลงไปเลยนะครับ ได้ใจนะตอนนี้นะครับ อาร์ตหาดทับยานะครับ โอ้ย กึ่งหญิงกึ่งยาอย่าทำเขาอย่าทำเขาอย่าทำค่อยติดชิ่งดูน้ำหนักนะครับ เอาทำอะไรก็ดีไปหมดสนุกเริ่มมา
เริ่มเริ่มมาแล้ว
ทำอะไรก็ดีไปหมด ไม่รู้เขาจะเช็ดหรือเปล่านะครับ
เอาร้อยสี่สิบ
โอ้โหเอ้ย โอ้ยข่าวเกือบลงพี่ โอ้โห ถ้าข่าวลงอีกลูกนึงนี่ไปเลยนะ โอ้โหข่าวจะลงอย่างเดียวเลยอะ บัวเข้าแล้วออกแต่มาเข้าหลุมนี้เข้าแล้วออกไป แรงเกินหัวนะ เข้าแล้วออกเลยครับโอ้โหพี่ใหญ่นี่มีลูกอย่างนี้เยอะเหลือเกินนะครับเยอะมากโอ้ย บัวเข้าแล้วออกเหมือนเดิม
ไม่ถ้าเราไป
โดนแต่หมูกไม่ได้ตังค์นะครับ
เออนั่นแหละก็ต้องไปสองอยู่ดีอะเพราะสองมันอยู่ที่มันไง ถ้าสองถ้าสองมันอยู่ที่
มาแล้วนะครับไอ้หนุ่มเสื้อแดงมันดารา
ยี่สิบพันไปแล้วใช่ไหม
พี่ออมของเรานะครับ
น่าจะเสี่ยงอมไว้
เออมันไม่มันไม่
น้ำหนักพอเบาจอดจอดจอดเด้งนิดนึงเออพี่อาร์ตว่าไงพี่อาร์ตว่าไงครับ
ที่หัวไง
พี่อาร์ตหมู่บ้านหาดทับยา
อะไรแล้วไงไพ่อะ ต้องต้องปี้หัวไง ผมต้องจ่าย
อุ้มอิ่มโอ้ยใช้เปอร์เซ็นต์แค่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ถ้า
เอาเอาเอาจริงๆอันนี้ขอให้ใช้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่เราล้อสอง
โอ้ได้พี่โจ๊กเงี้ย
สองนะสองอยู่ที่มันด้วยไง
วันนี้ลุงโจ๊กพามานะครับ โอ้โหเข้าแล้วออก โอ้ยสะดุ้งสะเด็นเลยนะครับ คู่ต่อสู้เราต้องหวั่นไหวบ้างแล้ว นะครับพี่บีมเราตอนนี้นั่งแล้วนะครับเป็นมือทอนเงิน <laughs> จับไปเป็นมือทอนเงินนะครับ เอ้ย ถ้าพี่จะกะน้ำหนักพอดีพี่ต้องเผื่อหน่อยเพราะมันไม่ไม่มีขนนะ มันลื่นอย่างเดียวมันลื่นวิ่งอย่างเดียวลูกอะ
เดี๋ยวจะเอายักษ์ใหญ่มาแลกกันแล้วเนี่ย
มาแล้วนะครับ จากพิษณุโลกนะครับมาตาม ติ๊กต็อก นะครับ
มันก็ประมาณ
ไอ้หยาไอ้หยา โอ้โห กันแบบนี้นะครับโดนขยี้แน่นอนจากพี่ออมหมู่บ้านดารา อือหือ หมุนเข้าไปแล้วก็หมุนออกมานะครับไอ้ พี่อาร์ต ใช้ฝีมือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้ฝีมือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ พอ มาแล้วนะครับเข้าเหลี่ยม กลมลงไป อุ้ย อุ้ยเข้าแล้วออกยายาโอ้ยเสียว กันตีกันครับพี่พี่อ่าดูดูด้วย การกัดโอ้โห เขามีสูตรตอกตอกส้นด้วยนะ เป็นฟุตบอลเลยนะครับ ยิงขาวไปใส่ชิงแล้วก็ตอก ชมพูขึ้นมานะครับ ตึงจัด
ดูในเอ็มมาแทงถึงเขาอ้วกข้างโต๊ะ เตะไอเอ็มเตะบอลกลับมาก็แล้วพานางกินที่นี่ต่อแทงกัน
ดูนะครับลูกนี้ไกลนะครับ
ก็อ้วกไม่ไหวไม่ไหว
เนี่ยถ้าลูกนี้ ลูกนี้นี่ถือว่าลูกแบบลูกยากลูกแม่นเขาเลยอะ
เสื้อกันแล้ว มีไอ้เออไอ้นั่นแทงค่อยชั่วหน่อยไอ้เจม
โอ้โห เนี่ยลูกยากเขาเลยลูกแม่นเขาเลยไอ้ลูกตรงๆยาวๆอย่างนี้นะโคตรชอบเลยเนี่ย
เจมไอ้เจมจะนิ่งหน่อย
ดูนะครับพี่ออมเขาโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับเมื่อกี้แบบ ถ้าเป็นผมผมต่อสองหนึ่งสามหนึ่งไม่ลงนะเมื่อกี้นะแต่เขาก็จ้วกไม่มีรูเลย
ไปเอาเอาสองขึ้นไป
อ้าวพี่อาร์ตว่าไง หมู่บ้านหาดทับยา ลงแต่ดำนะครับขาวเอาไว้
ส่งเข้าประกวด
ส่งเข้าประกวดลุย ไม่เข้าก็กันดี ลูกละร้อยเลยไหมเฮ้ย หรือลูกละสองเฮ้ยยิงเล่นยิงมัน อี พี นี้จบไปก่อนนะครับแป๊บหนึ่งแวะดิ้งก่อน
ได้เนี่ย